ยพอจบ สักเค มาคต ตามบท บาท ทาง คำอาจคำแปล และ คาถา ขอเชิญเทพพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสวรรค์ วิมาน บน ทั้ง16ห้อง ช่องสวรรค์ บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จ ลงมาทุกแห่ง หน เพื่อ มาเป็นมิ่งขวัญ งานมงคล ตามยุคนแบบโบราณมีนาน มา ทางรูปมาพบนามมาพบจบลำเนา บนยอดเขา ท้องทะเล บนเวหา ทางเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ ใต้ พระสุธา ใน เคหา อารามราชลดหลวงกระทรวง กลาง แล้วเสด็จ ประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงนาง ประทับ ที่ เพื่อ ให้เลิกเบิกชัย ในพิธี งานบวชนาคธนวัฒน์เอี่ยมละออวันนี้ บัดนี้ เธอ
บัดนี้ปี่พาทย์ได้ทำเพลงสาธุการ เพื่อต้อนรับการมาเยือนของเทพพยดา รุกขเทวากาเทวาภูมิเทวาทั้งหลาย ขอจงลงมาแซ่ซองสาธุการสรรเสริญเจริญพร ร่วมกับเจ้านาคในการวันนี้เถิดเจ้าข้า ประนม หัตถ์ นมัสการ ขึ้นเหนือเสียน เอ่ยตั้งธูปเทียนเอ่ยไหว้ คุณครู เอ่ยขึ้นบูชา
จากขอ เคารพคุณ เอ่ยพระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครอง เอ่ยประเทศไทย ให้ร่มเย็น
จะ ขอเคารพคุณ บิดรมารดา เอ่ยที่ได้เลี้ยงดู เอ่ยลูกมา เอ่ยจนโตใหญ่
ไหว้ ครูร้องครูรำ เอ่ยครูทำขวัญ อีกทั้งครูบท เอ่ยครูกลอน ครูสอนสั่ง
จะขอเชิญเทวา ส 16ชั้นฟ้า จะขอเชิญเทวาน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินองอินพรหมยอมมานาง
ขอเชิญเทวา เอ๋ยทั่วทุกทิศ ขอเชิญเทวา เอ๋ยทั่วทุกทิศ จงมาสิงสถิตเอ๋ยร้องพิธี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วโลกา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วโลกา เชิญเสด็จลงมาเพื่อหน่วยอวยพรชัย
สมยศจะทำขวัญเอ๋ยในวันนี้ หมอสิมทำขวัญเอ๋ยในวันนี้ ขออย่าได้มีอย่าได้มีซึ่งพลอยภัย
สาธุสาธุน้อมนอบบอกกราบครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวัน16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน จงมาร่วมในการประกอบพิธีในวันนี้เถิดเจ้าค่ะ